เอ็ดดี้ ฮาว ไม่วิพากษ์วิจารณ์ คีแรน ทริปเปียร์ หลังเกมพ่ายเอฟเวอร์ตัน พร้อมอัปเดต อาการของ จามาล ลาเซล ในโลกฟุตบอลที่ความผิดพลาดเล็กน้อยอาจนำไปสู่ความพ่ายแพ้ที่สำคัญ เอ็ดดี้ ฮาว ผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้แสดงความเข้าใจและความไว้วางใจต่อ คีแรน ทริปเปียร์ แบ็คขวาของทีม หลังจากการเสียประตู 2 ลูก ในเกมที่พบกับเอฟเวอร์ตัน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคม การแพ้ 0-3 ต่อเอฟเวอร์ตัน ในนัดล่าสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นเหตุการณ์ที่เสียหายไม่น้อยสำหรับสาลิกาดง โดยทริปเปียร์มีส่วนสำคัญในการเสียประตู 2 ลูกแรก แต่ถึงอย่างนั้นฮาวยังคงรักษาความเชื่อมั่นในตัวนักเตะวัย 33 ปีของเขา เขาทำได้ยอดเยี่ยมมาตลอด และมีส่วนสำคัญกับทุกสิ่งที่เราทำมา แน่นอนเขากลับมาได้อยู่แล้ว ฮาวระบุพร้อมทั้งอัปเดต สถานการณ์ อาการบาดเจ็บของจามาล ลาเซล กัปตันทีม ซึ่งได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาในช่วงท้ายของเกม การปราชัยครั้งนี้ทำให้นิวคาสเซิลยังคงรั้งอันดับที่ 7 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก มี 26 แต้มจาก 15 นัด ห่างจากพื้นที่ท็อปโฟร์ 4 แต้ม แต่ด้วยความเชื่อมั่นของฮาวในทีมของเขา และความยืดหยุ่นของนักเตะอย่างทริปเปียร์ ความหวังในการกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นในตารางคะแนน